สวัสดีครับ ตบมือรับโชคครับ ถ้าปรบมือรับโชคทุกทีเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับทุกคนทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เช่นเคย นะครับ ย้ำคำเตือนนะครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับไม่มีการแนบลิงก์นะครับ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ทำช่องมานะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเช่นเคย นะครับ และที่สำคัญ เช่นกันถามว่า แล้วให้รับชมรับฟังเพื่ออะไร นี่เป็นเลขมงคลของประเทศเพื่อนบ้านก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านเนาะทุกท่าน นะครับเป็นเลขมงคลที่เรานำมาวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่า สลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจของสปป.ลาว นะครับที่ออกโดยประเทศเพื่อนบ้าน นะครับประเทศเพื่อนบ้านก็เข้ามาดูนะครับบางทีก็มีพี่น้องทางสปป.ลาวมาพิมพ์นะครับผมก็อ่านอยู่นะทุกคนนะถ้าเห็นกันอยู่เนาะยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งเรื่องของอนาคตเนี่ย เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือ ไม่สามารถที่จะไปอย่างรู้ได้นะครับว่า จะเป็นอะไรยังไง นะครับในเมื่อเราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องใช้สติครับใช้วิจารณญาณควบคู่ไปด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปคือการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของประเทศเวียดนามหรือที่เรียกว่าฮานอยครับประจำวันที่9วันศุกร์ที่9นะครับ ก่อนที่จะไปวันศุกร์ที่9เช่นเคยเรามาดูวันที่8ก่อน นะครับเรามาดูวันที่8ก่อน และผม ก็ยังไม่ได้เขียนผลลืมนะครับมาเดี๋ยวมาเขียนให้เลย ผลนะครับออกแต่ตัวเดิมนะครับผมเสียดายมากเลยเสียดายมากทุกคนนะ571 73 4 3 7 1 8 6 7 1และก็36นะครับ คือ ที่ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนเนี่ย 671ผมโพสต์เลข5นะครับ ไม่มาตัวรองเป็นเลข6ผมก็ให้แค่60 61นะครับแล้วก็62ไปออก63เสียดาย แล้วก็673นะผมให้6 614ขาดไปตัวเดียว นะครับ ขนาดไม่ใช่วันปราบเซียนนะเนี่ยแต่ว่าทุกคน เลขทูบครับ เด่น2เลขทูบอ่ะ722คือสมาชิกแต่ระดับกลางนะครับ722กับ122นะครับมันก็จะมี71นะครับเนี่ยเดี๋ยวบางคนจะบอกว่า ไม่เห็น ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ครับคือสมาชิกแต่ระดับกลางจะเห็นในโพสต์ชุมชนนะครับเป็น2จะมี71ครับ71 72 21 22เห็นไหม นี่เลขทูป ดีไม่มา12ด้วย เกือบนะครับเลขทูบเนี่ย ปังมากนะครับคือมันออกแต่ตัวเดิมนะทุกคน2รอบนะครับอันนี้วันนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะครับ มีแต่เลขทูบที่เอาอยู่37ไม่เกี่ยวเอา27เฉยเลย71นะครับนี่71อันนี้ต้องยอมนะครับ แต่ว่าก็เลขทูบก็เหมือนเดิมเพียงป้างนะครับทีนี้มาดูตัวนี้กัน มาแล้วครับ 99% เลข8ครับ นี่5โมงครับ51773 73ครั้งที่1 6โมงครับ43718 37ครั้งที่2 1ทุ่มครับ67136โอ้ย มีแต่7ครับในนี้วันนี้มาตัวเดียวแต่73มา2รอบครับ เลข7มาทุกรอบเลยครับ เสียดายไหมทุกคน671ครับดู271เลขทูปก็217เหมือนกัน มาทีนี้มาดูกันของ วันที่9นะครับตรงกับวันศุกร์ สมาชิกนะครับต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ตัวเด่นไม่มานะครับผมก็คิดว่าจะโจ๊ะจ๊ะเลยแต่มันไม่โบ๊ะบะ ลุ้นกัน 3 1 3 1 3 1 2 3 1 2 ทุกคนพรุ่งนี้ดูตัวเด่นตามเวลานะ มีโอกาสมาตามเวลานะครับ 4 9 6 3 1 ผมชอบตัวเดียวเลยพวกนี้ 3 1 ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะครับ นี่คือความชอบส่วนบุคคลนะครับ 3 2 3 4 1 2 1 4 1 8 2 4 2 7 2 8 ครับ 6 3 6 1 ครับ แล้วก็ 6 2 ทุกคนพอจะเดาออกหรือเปล่า ตัว 99% ผมคิดว่า 8 เรียบร้อยครับ นี่คือตัวเลขมงคลนะครับทุกคนทุกท่านนำไปใช้เกิดความมงคลและกันสำหรับเพื่อนบ้านเรานะครับโชคดีมีชัยนะครับ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับรับชมรับฟังคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ